ชิโน่ชิลลี่กีตาร์
โนล่า เบอร์4
ชิลลี่
ขอแคมปิ้งด้วยคนได้ไหมคะ
ได้
โอเค
แค่ต้องซื้อพัดลม
ก็ต้องซื้อพัดลมเพราะว่าทำไม
เพราะว่ามันร้อน
โอเคเลิศ
ตอนนั้นชิลลี่ทำบ้านในบ้านใช่ไหมแล้วมันร้อนมากแล้วชิลลี่ก็ใส่ผ้าห่มเยอะมากเลยแล้วมันบังหมดเลยแล้วมันก็ร้อนมากเรานอนไม่หลับเลยแล้วก็เลยต้องการพัดลมเล็กๆเพราะว่าพัดลมใหญ่ๆเข้าไปไม่ได้
ในห้องนอนหนูมีพัดลมเล็กๆตัวหนึ่งไม่ใช่เหรอคะ
ไม่มี
แม่เคยตีเราไหม
ไม่
เหรอในบ้านมีเรื่องเมาอะไรอีก
ไม่มี
หมดแล้วคุณพ่อล่ะคุณพ่อมีเรื่องเมาอะไรนะครับ
บางทีก็ดูหนังด้วย
บางทีก็ดูหนังด้วยดูทีวีด้วย อย่าบอกแม่เขานะ อย่าบอกแม่เขานะ <laughs> ทำไมเด็กมันกางเก่งจังวะนี่จะไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
สรุปเราพาเขามากางหรือเขาพาเรามา
เขาพาเรามากาง
ทำกันเองเลยเหรอคะ
ทำกันเองเลยหนูทำคนเดียวเลยพี่พลอยน้องไม่ได้ช่วยอะไรเลยสักนิดเดียว ซีต้ามองหน้าอย่างเงี้ย
พี่คะมีที่ขายพัดลมไหมคะ
เนาะ
ไม่มี โอเคค่ะ ไม่ไป
ทำไงดีบ้านนี้เป็นอะไรกับพัดลมเอาลูกชิ้นแทนพัดลมได้ไหม
ถ้าหนูไม่ได้พัดลมหนูจะไม่กลับบ้าน
โอ้ไม่ได้พัดลมจะไม่กลับบ้าน